ขอกอดอีกหน่อยเถอะรักนะซันเจจ๋าไปตามไอตัวหน้าสี่เหลี่ยมนั่นมา ฉันก็เคยคิด ว่าอยากจะตายไปซะให้พ้นพ้นเหมือนกัน ไม่ว่าความเท็จหรือความจริงใดก็ทำให้ข้าสิ้นหวังไม่ได้ เพราะข้าคือ คุกกี้เพียววานิลา ตอนเด็กๆก็คือดูไปด้วยพูดไปด้วยแล้วก็ทำท่าทางไปด้วย เคยถึงขั้นว่าใช้ตู้โทรศัพท์สาธารณะ random เบอร์มั่วๆ พูด dialogue ในหนังอะใส่คนฟังปลายสายที่ไม่รู้ว่าเป็นใครด้วย คือตอนนั้นพยายามหาทางเข้าวงการอยู่นะ ก็จะมีแก๊งเพื่อนเนาะที่แบบนัดฝึกกันทุกสัปดาห์เลยค่ะ ไปนั่งดูอยู่เป็นเดือนหรือเป็นปีกว่าถึงจะได้มีโอกาสพากย์สักหนึ่งคำหรือหนึ่งประโยค สวัสดีค่ะก๊วยสุพิณทาหารนะคะ ปัจจุบันก็เป็นนักพากย์แล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์รีวิวด้วยค่ะ
ต่อให้ฉันกลับมาหานายบอกว่าจำไม่ได้ว่าเราเลิกกันแล้ว หรือพร่ำอะไรไร้สาระเพื่อให้กลับมาคบกัน นายก็ห้ามตกลงเด็ดขาดเข้าใจไหม
ร้านอาหารอิตาเลียนสไตล์พื้นบ้านที่มีกลิ่นอายของความเป็นอาบรุโซ จริงๆ มันเริ่มมาจากตอนเด็กๆ ที่ชอบดูการ์ตูน แล้วก็ชอบเลียนแบบอะไรแบบนี้ทำเสียงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เคยถึงขั้นว่าใช้ตู้โทรศัพท์สาธารณะ random เบอร์มั่วๆ พูด dialogue ในหนังอะใส่คนฟังปลายสายที่ไม่รู้ว่าเป็นใครด้วย มันเริ่มมาจากอย่างนั้น <laughs> แต่สุดท้ายก็คือมาเริ่มเข้าวงการตอนที่ไปประกวดพากย์ Game of Thrones นะคะ โครงการของ AIS เมื่อแบบก็จะเกือบ 10 ปีที่แล้วอะไรเงี้ย ก็ชนะฝ่ายหญิงค่ะ ก็เลยแบบได้เข้ามาในวงการ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นเรื่องThe Winx Club อะค่ะ ตอนนั้นก็ตื่นเต้นมากเลย แล้วก็ถ้าให้จำกัดความก็คือดีที่สุดนะจุดที่ยืนแล้วอะ เพราะว่าณตอนนั้นก็คือเราทำเต็มที่ที่สุดแล้ว พากย์เป็นไออิชาค่ะ นางฟ้าชื่อไออิชาเป็นแบบผิวสี ความท้าทายอันแรกที่เจอเลยก็คือเงินเดือนไม่ได้ได้ทุกเดือนแล้วนะ 3 เดือนได้เงินทีหรือบางที 6 เดือนได้เงินที อันนี้ก็เป็นแบบความท้าทายใหม่ที่เราก็ต้องปรับตัว ก็มาจากใจของหนูล้วนๆ <laughs> ก็มีความอยากอะอยากทำแล้วเราก็คิดว่าคือเราเป็นคนที่ถ้าสมมติจะทำอะไรแล้วมีเป้าหมายแล้วอะเราจะพยายามให้เต็มที่ที่สุด ถ้าที่สุดแล้วไม่ได้ก็ค่อยแบบโอเคปล่อย จริงๆคือชอบตั้งแต่เด็กมันฝืนไม่ได้อะค่ะ เสียงข้างในมันเรียกร้อง <laughs> ตอนเด็กๆก็คือดูไปด้วยพูดไปด้วยแล้วก็ทำท่าทางไปด้วย อย่างแบบเซเลอร์มูนอย่างเงี้ยก็คือพูดตามแล้วก็แปลงร่างทำท่าทำทางตามอะไรเงี้ยชอบเลียนแบบ คือตอนนั้นพยายามหาทางเข้าวงการอยู่นะ แต่ว่าณตอนนั้นมันยากมากๆเลยอะ
นี่ นาย หลับแล้วเหรอ ช่วงใบไม้ผลิตอนฉันเพิ่งย้ายมาไม่นานนี้แหละ
สำหรับ role model นักพากย์ในดวงใจของก๊วยนะคะ ที่เป็นแบบไอดอลของก๊วยเลยก็จะมีอยู่ 2 ท่านด้วยกันนะคะ ท่านนี้นะคะเป็นไอดอลคือเป็นตัวแม่ของวงการเลยก็ว่าได้ทุกคนก็กราบบูชานะคะ เพราะว่าพากย์แบบสากกะเบือยันเรือรบอะอีกท่านหนึ่งก็จะเป็นพี่ยุ่งเป็น inspire ให้ก๊วยในแง่ที่ว่าแบบมีโทนเสียงใกล้กัน คือมีความไม่มั่นใจในเสียงตัวเอง แต่ว่าพอเห็นพี่ยุ่งแล้วแบบว่าเอ้ยพี่ยุ่งยังแบบขนาดนี้เลยเฮ้ยงั้นเสียงเล็กของเราอะก็น่าจะพาเราแบบไปได้เหมือนกันนะ ความ variety <laughs> มีความหลากหลาย เพราะว่าทุกครั้งที่ไปพากย์งานอะเราจะไปรู้หน้างานค่ะ ว่าตัวละครที่เราให้เสียงอะเป็น character แบบไหนอายุเท่าไหร่ แต่ละทีมันก็ไม่ซ้ำกันเลย จะมีโอกาสสำหรับอาชีพไหนอีกอะที่อยู่แบบฉันจะได้เป็นกะหรี่ หรือว่าฉันจะได้เป็นแบบป้ากะขะอะไรอย่างเงี้ยเออก็อันนี้ก็เป็นแบบเป็นความวาไรตี้ในงานที่ชอบ
ใช้งานได้แต่งำเหงือก เดี๋ยวกำลังโดนคนร้ายยิงใส่ ใช้งานได้แต่งำเหงือกกำลังโดนคนร้ายยิงใส่
ไว้ไปที่นั่นเพื่อฉัน ไม่ใช่เพื่อผู้คุมกฎ
ไว้ไปที่นั่นเพื่อฉันไม่ใช่เพื่อผู้คุมกฎ
ด้วยความที่ว่าโลกมันหมุนไปเร็วมาก เรารู้สึกว่าก็ไม่ควรจะมีแค่อาชีพเดียว เพราะว่าในอนาคตก็จะมี AI มาแล้ว เราก็ยังไม่รู้เลยว่า AI จะมาแบบ disrupt งานของเรามากมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าณปัจจุบันที่ทำได้ก็คือควรจะมีช่องทางที่จะมีรายได้มากกว่าหนึ่งช่องทาง ความพยายามค่ะ ช่วงแรกๆอะค่ะที่ฝึกอะก็จะมีแก๊งเพื่อนเนาะที่แบบนัดฝึกกันทุกสัปดาห์เลยค่ะ ฝึกกันอยู่อย่างนั้นอยู่ 2 ปี บางคนเขาไปนั่งดูอยู่เป็นเดือนหรือเป็นปีกว่าถึงจะได้มีโอกาสพากย์สักหนึ่งคำหรือหนึ่งประโยค ไม่มีความเพียรพยายามไม่มีความอดทนอะไม่ได้แน่ๆ ก็จะมีโจทย์ใหม่ๆ โยนมาท้าทายความสามารถเราเสมอ พยายามจะนอนเร็วขึ้น ดื่มน้ำเยอะขึ้น บางทีเหมือนเราอยากจะ fix เวลาไว้ใช่ไหม แต่ด้วยงานเราที่มันไม่เป็นเวลา มันก็จะทำให้ในแต่ละวันของเรา หรือว่าในแต่ละสัปดาห์ที่ผ่านมา มันจะไม่มี routine ที่แบบชัดเจน เราน่าจะแบบบ้างานจนเกินไปอะด้วยความที่มันเป็นฟรีแลนซ์เนาะ พอเวลามีงานเข้ามาเราโอ้โหแบบรับไว้ก่อน เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะไม่มีงานอีกอะไรเงี้ย แต่ว่าก็น่านั่นแหละค่ะ น่าจะแบบ balance ไม่ดี กังวลเกินไปว่าเฮ้ยเดี๋ยวแบบจะไม่มีงานอะไรเงี้ย ก็รับซะจนตัวเองก็overload ส่วนใหญ่ก็จะไปนวดค่ะ <laughs> ไปนวด ไปสปาหรือไปเที่ยว จริงๆ ถ้าเกิดว่าเจอสมดุลการดูแลตัวเองอะแล้วก็การทำงานแล้วอะเราว่าอันนั้นเป็นสุดยอดของเป้าหมายชีวิตนะ คือต่อให้คุณทำงานเก่ง คุณมีเงินเยอะแยะสุดท้ายคุณก็เอากลับมาแบบรักษาตัวเองแล้วว่าเราว่ามันไม่คุ้มเลย แต่การที่แบบสามารถ balance แล้วมีชีวิตการงานที่โอเคกำลังดีมีเงินเข้ามาใช้ชีวิตแล้วก็มีสุขภาพที่ดีอยู่กันไปยาวๆ มีความสุขทุกๆวันอันนี้เราว่า work การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนเรื่องสุขภาพเตือนแล้วนะ
นอกจากตอนแข่งจำลองอ่ะนายเคยเจอฉันมาก่อนไหมบ้านเราอยู่ข้างกันเลยสงสัยว่าเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่าเคยสิจริงเหรอเฮ้ย เออประมาณเนี้ย